ก้มหน้าทำงานกันอย่างหนักต่อไปนะครับสำหรับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้สตาฟโค้ชทีมงานและขุนพลกิเลนผยองนะครับโปรแกรมไทยลีกรออยู่นะฮะวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคมนี้ยังต้องเจอศึกหนักในการเปิดบ้านรับมือต้อนรับการมาเยือนของทีมขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ก็โค้ชมาริโอเองก็ต้องรับภาวะกดดันต่างๆนะครับที่ถาโถมเข้ามาและจำเป็นจะต้องแก้ไขเกมรุกให้กับขุนพลกิเลนผยองให้ได้ในเกมนัดถัดไปนะครับต้องจบสกอร์ให้ได้นะฮะถึงแม้ว่าจะครองเกมเหนือกว่าพาสบอลเหนือกว่าแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันไม่มีประโยชน์นะครับ เล่นดีแต่ไม่ได้สามคะแนน ต้องเล่นดีและได้สามคะแนนด้วยนั่นเองล่ะครับ นี่คือภาพ training บางส่วนนะครับที่เมืองทองทีวีของเราเก็บเฉพาะช่วงของฟิตเนสนะฮะ สิบ นาที สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับของการ training ประจำวันนะครับหลังจากนั้นจะเป็นในส่วนของแท็กติกต่างๆที่ขออนุญาตไม่เก็บภาพก็แล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปหัวต้นคลิปแล้วครับต้องก้มหน้าทำงานกันอย่างหนักกันต่อไปนะครับเลิกฟังเสียงวิจารณ์เลิกอ่านคอมเมนต์นะฮะแล้วก็พยายามแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองและกลับมาให้ได้ในเกมนัดหน้านะครับถึงแม้ว่าจะยากด้วยสถานการณ์ต่างๆที่ถาโถมเข้ามาณตอนนี้แต่ก็เชื่อนะครับว่าโค้ชมาริโอเองก็ต้องการที่จะพัฒนาทีมพาทีมไปให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดนะฮะและขุนพลกิเลนผยองเองก็ต้องการชัยชนะนะครับสำหรับการเล่นต่อหน้ากองเชียร์ ที่สนามทันเดอร์โดมนะครับถึงแม้ว่าจะยากแค่ไหนก็ต้องพยายามมันละครับต้องคว้า ชัยชนะกลับมาคืนความสุขให้กับแฟนคลับกิเลนผยองของเราให้ได้ในเกมหน้านั่นเองละครับ